สวัสดีครับ ผมครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ส.อินเตอร์ฟาร์มนะครับ วันนี้บรรยากาศมืดขนาดเลยนะครับ จะขอแนะนำเจ้าเนี่ย ปิรันย่านะครับ ถ้าใครจำได้เนาะ ตอนนี้เริ่มดีมันแล้วครับ มันไปเลาะกัน ก้อยมีอันนี้นิดหน่อย งามขึ้นเยอะเลยนะครับ ปิรันย่า ขอแนะนำอีกตัวหนึ่ง คือเจ้าสาสุกนะ ถ้าคนที่จำได้นะครับ ผมเคยลงไป ตอนนี้หางเริ่มยาวละนะครับ หางเริ่มยาว คือผมบ่อยากรีบ หรือว่าด่วนเกินไปในการจะเช็คดอก เพราะว่าจะหื้อไก่ถ้าจิตใจมันบ่เต็มร้อยนี่ มันจะมีปัญหานะครับ ดังนั้นก็ขอรอเวลาอีกนิดนึงนี่นะครับ เปรี้ยวอยู่เนาะ แต่ตอนนี้หางเริ่มออกละ หางสุดมันนะครับ ผมเฟยก็ดีไป พอดีงามนะครับ งามไก่ ครับผม คลิปนี้นะ เห็นคลิปสั้นๆ เนาะนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตไปทำงาน เดี๋ยวจะโดนเข้างานสายอีก พอดีดูไก่ไม่เลิก <laughs> นะครับ พอดีดูไก่อยู่นั่นแหละนะครับ นี่อากาศครึ้มๆ เลยนะครับวันนี้นะครับ เนี่ย คงต้องเฝ้าระวังฝนตกกันอีกนะครับ ครับผม นี่นะครับ คลิปนี้ครูหมาน ส.อินเตอร์ฟาร์ม ขออนุญาตจบคลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับผม